คำแบงเนี่ยเขาสิแบง3โตแม่ลูกเลยแม่นบ่ครับ
แมนครับผม
โคมนี่เลยเนาะ
แมนครับแมน
หลายปานไหนครับผมโคมแม่ลูก3โตนี่ โอ้ตัวนี้ลูกสาวเพิ่นบ่ครับนี่
ครับผม
แต่จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ประมาณ13 เดือน
ประมาณ13 เดือนนะครับพี่น้องครับกันหาพี่น้องเขาสนใจตัวนี้เป็นลูกยอดเพชรเป็นบ่ครับ
แมนครับผม
นี่ตัวเขาจะว่าแม่พันธุ์ส่งลูกเนาะตัวนี้ฮอดบ่130นี่
ครับผม ประมาณนี้แหละครู่
130ถึง35นั่นเบิ่งลูกลูกเนี่ยเป็นลูกของผู้ใดครับผม
ลูกของศรีสยามครับผม
บักศรีสยามที่ว่าคูดว่าบ่สูงแห้งนี่
เจ้าศรีสยาม
นะครับผมลูกเพิ่นล่าสุดตัวนั่น150กว่าครับ พี่น้องครับนี่คือความมหัศจรรย์ของควาย
แต่ครับผม
สองตัว
ครับ
ตัวที่เห็นอยู่ตอนนี้เนาะ
แมน
เป็นแม่ตัวนั้นลูกของผู้ใดพ่อตัวหน่อยนี่
ลูกตัวหน่อยของเป็นลูกเก่า
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
ครับผมสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับพี่น้องครับเมื่อนี้คูดมาที่คอกของพ่อเยเหวียนครับพี่น้องพิกัดทางอำเภอกันทรลักษ์ครับพี่น้องครับขึ้นจังหวัดศรีสะเกษมื่อนี้ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีอีกมือหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่ได้มีโอกาสมาถ่ายของคอกที่เป็นเกษตรกรจริงๆนะครับผมและก็เลี้ยงแบบพัฒนาจริงๆนะครับพี่น้องครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตให้พ่อแนะนำตัวพี่น้องเขาได้หูจักนะครับ
สวัสดีครับครูวุฒิครับผม ผมชื่อนายชัยวัฒน์รัตนวันครับผมบ้านเลขที่6หมู่7บ้านกลางตำบลสังเมกอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม
อ๋ออยู่นี่เนาะเอิญว่าบันรถกลางบ่
ครับ ครับผม
เนาะหาพี่น้องไกลไปไกลมากฝากเบอร์โทรจำเบอร์โทรได้บ่
ได้อยู่ครับผม
ครับผมฝากไว้นะครับ
062
062
889
889
1465
465
ครับผม
นะครับผมพี่น้องครบระบ10ระบ
ครบครับผม
1465บ่ คู่วุฒิกับหูแวพี่น้อง
1465 ครับผม
นะครับผมปฏิว่าสุพี่น้องเขาฟังในเลี้ยงคุ้ยมาได้จักปีละตะเหวียน
สิเขาปีที่4เนี่ยครับผม
เข้าปีที่4แล้ว
ครับผม
เลี้ยงอย่างเดียวบ่ขายจักเทียวตี
ยั่งครับผมยั่งวันไหนขายจักโตเลย
<laughs> เลี้ยงอยู่ผู้เดียวพี่น้องครับปานนี้มือนี้อยากแบ่งอยากเปิดให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะไอ้เนาะอนุพอเนาะ
ครับผม
นะครับผมก็ถือว่าเป็นควายที่มีเลือดดีทุกโตนะครับพี่น้องครับแต่ว่าความสมบูรณ์ก็อาจสิบ่เต็มที่ปานใดเพราะว่าเลี้ยงผู้เดียวนะครับควายอยู่นี่จักโตจักโตนะครับผม
12ครับผม
12โตเนาะ
ครับทั้งลูกน้อยมันเนี่ยนะครับผม
ครับบัดที่นี่ตัวที่เขาจับอยู่ตอนนี้นี่ก็คือตัวแรกนี่ชื่อว่า อีตั้งใจบ่
น้อง ใจดีครับผม
อ๋อใจดีใจดีเนี่ยเป็นลูกของผู้ใดครับตัวนี้นี่
ครับผม เบิ่มพันพันล้านครับผม
เป็นลูกของเบิ่มพันล้าน จำแม่เพิ่นได้บ่ครับว่าแม่เพิ่นอยู่ทางไหนนอ
แม่เพิ่นอยู่101ครับผม
โอ
น้ำคู่ว่านั่น
้ อันนั้นอยู่อันนั้นตัวนี้เป็นควายของคุณแม่ที่อยู่
ตก
นาราชภัฏ101 นะครับผมแม่มันนี่น่าจะเป็นเพชรอุดร
ครับผม ครับผม
นะครับผมแม่ของควายตัวนี้จำได้ครับเป็นควายของคุณย่ายังจำชื่อแล้วบ่ได้นะครับผมตอนนี้ได้ดูจักโตแล้วครับตั้งใจ
ครับผม ได้ลูกเถิกเพิ่นนี่ครับ ใบกำลังม่านอยู่ต้นในท้องประมาณ5 เดือนครับผม
อ๋อมัน5 เดือนแล้ว
ครับผม
ตัวเถิกนี่เป็นลูกของผู้ใดครับนี่
เพชรสยามครับผม
เป็นลูกของเพชรสยาม
นี่นะครับลูกเพิ่นนี่แหละครับลูกเพิ่นนี่
แต่ยักเดือนละพ่อ
ประมาณ9 เดือน
ประมาณ9 เดือนได้เนาะ
ครับผม
ตัวน้อยๆนี่บ่แบ่งปันพี่น้องเขาออกไปบ่นี่
บักใดนะครับตัวใดคู่
นี่ได้ลูกเพชรสยามนี่ตี
อยากลองเบิ่งก่อนนะคู่อยากลองเบิ่งมาเป็นใด
<laughs> บ่ว่าสิใหญ่แท้บ่ว่าสิ
แม่นครับผม
อย่าพัฒนาเบิ่งก่อนเนาะ
ครับผม
นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่นสิเอาตัวที่เพิ่นสิเปิดสิแบ่งมาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ
ใช่ ครับเบิ่งลูก
มาพี่น้องครับตัวนี้ละตัวสิเปิดสิแบ่งให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมอาจสิจอยในใจหน่อยนะพ่อเนาะหยานบ่พ่อมันแหม
จอย น้ำ แมนครับผมเบิ่งโอ้
ตัวนี้เป็นลูกผู้ใดพ่อครับ
บิ๊กอูไทยครับผม
เป็นลูกของพี่อุทัย
แมนครับ
โอ้ยก็สิซื้อตั้งแต่ข้าวมันแพงผุนตีเนาะ
แมนครับแมนครับผมแพงตะกี้แพง
โอ้ย ตอนนี้มันสูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่ประมาณ
ถึงบ่
140นิดหน่อย
ครับ
นะครับผมอาจสิถึงดีบ่ถึงดีก็จังค่อยมาเบิ่งมาวัดเอาถ้าผู้ใดมีน้ำเรื่องเลี้ยงดีๆนะครับพี่น้องครับก็ล่องมาเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้องครับผู้ใดที่สนใจควายที่เลือดดีพันธุกรรมดีนะครับพี่น้องควายตัวนี้มาจากขอนแก่นนะครับพี่น้องครับมาจากคอกเจมุย นะครับผมพี่น้องครับควายตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่8-9 เดือนผุนเนาะ
ครับผม
มันอยู่ในเฮาโดนเลยลูกแจ็คโตแล้วครับนี่
ตัวที่สองเนี่ยครับตัวทึกหน่อย
อ๋อตัวทั้งหลังนะเนาะ
แมน
แต่ว่าเฮาขับแบงเนี่ยเฮาสิแบง3โตแม่ลูกเลยแม่นบ่ครับ
แมนครับผม
โคมนี่เลยเนาะ
แมนครับ
เอาจังสิพี่น้องเฮามากันจังค่อยโทรเขามาเอาเลยเนาะ โอ้ตัวนี้ลูกสาวเพิ่นบ่ครับนี่
ครับผม
แต่จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ประมาณ13 เดือน
ประมาณ13 เดือนนะครับพี่น้องครับขันหาพี่น้องเฮาสนใจตัวนี้เป็นลูกยอดเพชรเป็นบ่ครับ
แมนครับผมแมน
เกิดจากการผสมจริงเนาะ
ครับผมผสมจริงครับผม
นะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็คือบอกง่ายๆว่าควายเพิ่นยังขาดน้ำเลี้ยงนะครับพี่น้องครับเพื่อเลี้ยงแบบธรรมชาติเขาบ่ได้ให้กินหัวอาหารเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับผมบรรดาพี่น้องเขาอยากเอาไปต่อยอดนะครับพี่น้องครับกะ มาเบิ่งเอาได้เลยนะครับผมนี่คือ3ตัวนี่เลยนะครับผมที่อยู่ในกล่องนี่ครับพี่น้องครับแม่กับลูกเพิ่นแล้วก็ตัวน้อยๆอีกตัวทั้งหน้านั่นคุณ สู้ให้พี่น้องเขาเบิ่ง นะครับผม3ตัวนี้นะครับผมเปิดก็คือสิเปิดโคม3ตัวเลยตอนนี้ยังบ่ทันท้องนะพ่อเนาะ
ยั่งครับยั่งครับลูก
นะครับผมกับบ่ทันท้อง
ครับ
ปันตัวล่าสุดนั่นกับตัวเถิกเนาะครับตัวน้อยนั่น
แมนครับ
เป็นลูกของผู้ใดครับตัวเถิกหน่อย
ห่างบักหางท่องครับผม
เป็นลูกของเจ้าห้างทอง
ห้างทอง
นะครับผมเกิดจากการผสมเทียม
เทียมครับผม
นะครับพี่น้องครับถือว่าพ่อใหญ่แพทย์เฮาอยู่แถวบันแสนสุขนี่ก็ถือเป็นหมอที่ชำนาญการอีกผู้หนึ่งนะครับผมจะเป็นรุ่นเก๋ากึกนะครับผสมข้วยดีครับพ่อใหญ่หนังกระได นะครับผมตัวนี้เปิดไว้พี่น้องเฮาก็คือมาเบิ่งเอาเลยนะครับผมตามตารางที่คู่บทเบาอยู่ตอนนี้นะครับผมตามตัวเลขเลยหากพี่น้องเฮาสนใจก็จงค่อยเข้ามาเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับนี่ตัวเขาจะว่าแม่พันธุ์ส่งลูกเนาะตัวนี้ฮอดบ่130ดิ
ครับผม ประมาณนี้แหละครู่
130ถึง35นี่แหละเนาะ
คือสิบถึง 135
โดยประมาณเอาเบิ้งทั้งลูกเบิ้งบานนี่ พ่ออีพ่อว่าเอาลูกไว้พี่น้องเขาเบิ้งจูงวนไปทั้งหลัง
บ่
จูงแมนมาลูกมันมากก็ได้
ครู่
นั่นเบิ้งลูกลูกเนี่ยเป็นลูกของผู้ใดครับผม
ลูกของศรีสยามครับผม
บักศรีสยาม
เจ้าศรีสยาม
ฮะ
สี ลูกของศรีสยามนะครับผม
อ๋อ
พอ แมนครับผม
สีสยามตัวนี้ก็คือเป็นลูกของเจ้าดาวสยาม
ของดาวสยามครับผม
นะครับพี่น้องครับที่เป็นควายอีกหนึ่งตัวที่อยู่ขอกของเจแคทนะครับพี่น้องครับอยู่ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องเบิ้งแม่ตัวหน่อยๆนะครับผมจะว่าทรงลูกวักคักหนึ่งต้นทั้งหลังเนี่ยตัวแม่บอกพ่อ
คุ้ยตัวนี้ แม่ครับผม
จักเดือนล่ะครับผม
ประมาณ9 เดือนครับ
9 เดือน
ครับ
บันโตจังสี่นี่มีราคาบ่ครับ
มันบ่ฮู้ว่าสิจักตัวไหน
บ่ฮู้มันสิว่า
บ่ฮู้ว่าสิว่าเลย
คุณน้องพี่น้องครูสิออกจังสี่นะครับผมควายตัวนี้นี่เป็นควายเก่าของครูอิง
แมนครับแมน
อยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอก
แมนครับแมน
นะครับผมลูกของกล้วยแม่นี่นะครับผมแม่ตีเตี้ยนี่นะที่ว่าครูว่าบ่สูงแห้งนี่ นะครับผมลูกเพิ่นล่าสุดตัวนั่น150กว่าครับ พี่น้องครับนี่คือความมหัศจรรย์ของควายที่ส่งลูกนะครับพี่น้อง
แต่เพิ่นสิท้องแล้วลูก แต่แม่เพิ่นท้องได้2
ต้น
เดือนนะครับนี่ท้องกันแล้ว
ท้องกับไผ่กับพ่อ
โลมัน
ท้องกับเจ้าโรมันเจ้าโรมันก็คือลูกของ ลุงเพชร
ครับ
พี่น้องครับขันเป็นมักตัวไหนขับมาเวิงเอาเลยครูวุฒิบอกเลยว่าข้อของอีพอนี่ควายนี่ดีทุกตัวราคาบ่หอดแสนพี่น้องครับมาเบิงเอาเลยนะครับพี่น้องครับบอกเลยไม่ถึงแสนแต่ว่าสิจักหมื่นนั่นมาคุยกันเอาดีบ่ดีเรามาให้ตัวละหมื่นสองหมื่นกับบ่โหเลยเนาะพอเนาะ
แต่ ครับผม
นะครับผมได้ไปเบิ่งโตต่อไปครับพี่น้องครับ แต่ว่าเว้าถึงว่าควายเฮาแต่ละโตอยู่นี่เนี่ยคือเลี้ยงธรรมชาติเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
พ่อตัวนี้ลูกไผลูกเบิ่มเหมือนกันแม่นบ่
เบิ่มครับผม
เอาทางหน้าไม่พี่น้องเขาเบิ่งในต้นนี้ว่ามันเกือบ150อยู่บ่นี่
145อยู่ดอกคู่
145บ่ครับ
คิดว่าผมก็เดาๆเอาคือกัน
ประมาณการเนาะ
ครับผม
นั่นลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับลูกตัวหลังเนี่ย
ประมาณ13 เดือน
13 เดือน
ครับ
เป็นลูกของเจ้าลุงเอียงเกาะ
เจ้ายอดเพชรครับผม
อ๋อเจ้ายอดเพชร
ละเอียดฟาร์ม
จักเดือนก็พ่อลูกเพิ่นนี่
ลูกเพิ่นเนี่ย ประมาณ13 เดือนคู่
อุ้ยดอกกล้วยตัวนี้อันนั้นเข้าโค้งดีไหม แข้งขาดีแต้มเพิ่นก็ดีชัดเจนดี
มึง
พ่อบันโตนี่นี่มีราคาไว้ในใจบ่ครับพ่อ
บอเลยคู่บอครับ
โอ้เสียไว้เป็นแม่พันธุ์ก่อน
ครับผม
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเป็นบ่ครับ
แมนครับแมน
โอ้ยพี่น้องกล้วยบ่ได้จับจักเถื่อมิตรปล่อยกับเลี้ยง
คุ้ยบ่ได้จับเสือคุ้ยบ่ได้
แต่ว่ากล้วยเรามิตรโตดีๆเด้อพี่น้องมื้อนี้คู่บุญผันมากคำโพดยังว่า อาทิไทยพี่น้องเฮาได้เบิ่งบ่เบิดสุดโตเนาะพ่อเนาะ
เบิ่งลูกเบิ่ง ครับ
นะครับผมพี่น้องเขามักจะค่อยเข้ามาเบิ่งเอาครูวุฒิบอกเลยว่าราคาไม่แรงนะครับผมจับต้องได้พี่น้องเกษตรกรเฮานี่สนใจเขามาเบิ่งได้เลย
แต่ลูกชายเพิ่น
ครูวุฒิบอกเลยว่าควายดีทุกตัวนะครับผมเพียงแต่ว่ามันตกน้ำเลี้ยงนะครับคุณพ่อเพิ่นก็เลยอยากแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาไปพัฒนาต่อเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับผมพอควายแต่ละตัวทุกตัวที่เพิ่นได้มานี่เพิ่นก็ถามในปรึกษาครูวุฒิน้ำอยู่นะครับพี่น้องครับแต่ละตัวที่เอามากะมีแหล่งที่ไปที่มาที่ชัดเจนนะครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็จังค่อยแวะกันเข้ามาเบิ่งได้นะครับผมอยู่ที่คอกของตาเหวียนครับพี่น้องครับบ้านประเทศดีพ่อ
เบิ่งคู่ ครับผม
ป่านนี้ควายแม่ใหญ่ๆเขาต่างหลังตัวนี้นี่มาแตาใส่พ่อบัดนี้
คุ้ยมา มันคุ้ยมาแต่บ้านหนองแสงครับผม
โอ้ควายตัวที่ผมเอามาให้น่ะแม่นบอ
แม่นครับผม
ที่ว่าเป็นอันสายของปานสุรินทร์
ครับผม
พี่น้องครับควายตัวนี้นี่มี story นะครับครูวุฒิดังย้อนควายตัวนี้ล่ะเว้าได้เต็มปาก นะครับผมเพราะว่าควายตัวนี้นี่เป็นควายของปูเพ่งเป็นปูของครูอ้น แล้วบัดนี้ผมนี่เห็นเพิ่นเอาไปเลี้ยงอยู่ทงผมก็เลยไปนำถ่ายคลิป นะครับผมแล้วก็เป็นคลิปไวรัลติดกระแสพี่น้องครับคนเบิงหลาย บาทที่นี่คนเบิงหลายผมก็เลยมีสื่อมีเสียงย้อนควายตัวนี้ล่ะให้เป็นแรงบันดาลใจให้อยากทำคลิป YouTube ควายก็เพราะควายตัวนี้นะครับพี่น้องครับเป็นควายเก่าของปูเพ่ง นะครับพี่น้องของสมัยตะกี้ ตอนนี้เพิ่นอายุได้ประมาณบ่แม่นสิเกือบ10 ปีแล้วบ่เนาะพ่อเนาะ
แม่นนะครับอาจจะประมาณ
โดนแห้งแล้วควายตัวนี้
ครับ
เป็นควายรุ่นเก่า
ครับ
แต่เป็นควายที่ส่งลูกดีมากพี่น้องครับ นี่คือสิ่งสิ่งมหัศจรรย์เพราะว่าควายตัวนี้นี่ก็คือ ลูกออกเต็มบ้านเต็มเมืองบ้านหนองแสงนะครับผมนั่นก็คือลูกของควายปูเพ่งนะครับผมฝากพี่ฝากน้องตอนนี้พ่อได้ลูกจังโตแล้วพ่อมาอยู่น้ำพ่อ
หนึ่งสอง สองโตครับผม
สองโต
ครับ
ตัวที่เห็นอยู่ตอนนี้เนาะ
แมน
เป็นแม่ตัวนั้นลูกของผู้ใดพ่อตัวหน่อยนี่
ลูกตัวหน่อยของเป็นลูกเก้าเก้าเจริญครับผม
เป็นลูกของก้าวเจริญแต่จักเดือนล่ะครับ
ครับผม มันประมาณใน22 เดือนแล้วคู่
12 เดือน
22
โอ้เป็นสาวแล้วเนาะ
อีแม่สาว
โอ้ยขันเอาคักๆขุนขันดีๆสิเด็กงามเลยเนาะ
แม่สาวได้ 22 เดือนแล้วครับ
อ้าวกษัตริย์ว่าเป็นอย่างดอกพ่อก็คือว่าง่ายๆว่าควายตัวนี้นี่ รูปประพันธ์สันฐานนี่ก็ดีเนื้อหนังมังสาโครงสร้างดีเพราะเป็นลูกของเก่าเจริญพร้อมมาบวกกับสายปานสุรินทร์นะครับผมบอกง่ายๆว่าควายของปูเพ่งแต่ละตัวออกลูกมากนี่คือเล็บดีมากนะครับพี่น้องครับเป็นที่น่าสนใจของพี่ของน้อง นะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับคู่ดำเนินรายการนะครับผมมาหอดช่วงสุดท้ายแล้วพ่อนะครับผมเพื่อว่าพี่น้องเข้าสนใจอยากเข้ามากะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรครับผมพ่อครับ
062
062
889
889
1465
1465นะครับผมนี่คือเบอร์ส่วนตัวของตะเหวียนเลย
ครับผม
นะครับพี่น้องครับผู้ใดไกลไปไกลมายินดีต้อนรับพี่น้องเฮาเนาะ
ครับผม
นะครับผมอีกอย่างหนึ่งอยู่นี่เฮามีหญ้านะครับผมซึ่งเป็นท่อนพันธุ์จำหน่ายให้พี่น้องเฮานำนั่นก็คือหญ้าใน
ครับผม
เนาะโลจักบาทครับผม
โลละ5 บาทครับผม
โลละ5 บาทเนาะหนาหญ้าแพงกว่าลากับมี่ครับผู้ใดสนใจกับเขามาเบิ่งเอาโลละ5
ครับผม
บาทคือกันนะครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องเฮาติดตามนะครับผมตะเหวียนตอนต่อไปนะครับพี่น้อง
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่พออะไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคู่วุฒิครับ